อ่ะแพรออกจากห้องแล้วทั้งนั้น พีทเร็วโอซิโลรัสมาเร็วตอบเร็ว มีสิบสองลบไปหาได้เท่าไหร่สิบสองลบหานี่ สิบสองบวกลบห้าได้เท่าไหร่ฮะ ได้เท่าไหร่เอ่ย สิบสองบวกลบห้า สิบสองบวกลบห้า ไม่ใครตอบ <laughs> พีทพีทตอบครูช่วยหน่อยเร็วสิบสองบวกลบห้าสิบสองลบห้าเท่าไหร่นับนิ้วสิล่ะ งอสามเลยเด้ เท่าไหร่ หักคนละหนึ่งคะแนนดีไหมเนี่ย อาแพรตอบให้ครู สิบสองลบห้าได้เท่าไหร่คะ คำถามยังไงกับบัไดเนาะโอ้ย สิบกำลังเจ็ด นะคะ ต่อไปยี่สิบสี่คูณสองกำลังสี่หารลบสิบหกตั้งนะ ตั้งแบบนี้นะคะ ยี่สิบสี่ คูณสองทั้งหมดสี่ตัวเนาะสองกำลังสี่ใช่ไหมคะ มีใครค้างไหมนี่หรือว่าอินเทอร์เน็ตครูค้าง ได้ยินครูไหม ได้ยินครูไหมคะ ได้ยินครูบ่นี่ พีทได้ยินครูไหมพีท
ได้ยิน
ไม่มีใครตอบครูเลย ได้ยินครูไหม ส่วนได้ลบสิบหก <laughs> ลบสิบหกก็คือลบสองคูณกันสี่ตัว เออลบสองแล้วก็สองคูณกันทั้งหมดสี่ตัวตัดทอน <laughs> อย่ามาจะสั่นจ้ะล่ะไปแล้วเมื่อวานไปแล้วไง ได้ลูกอมนางไงอันใหญ่ๆนะ <laughs> เออเมื่อวานไปแล้ว ใช่เมื่อวานไปแล้ว แมน <laughs> ก็หาจะเว่านะอ่ะสองตัดสองสองตัดสอง สองตัดสองนะคะสองตัดสองก็จะเหลือเป็น ยี่สิบสี่หารลบหนึ่งก็จะเป็นคำตอบก็คือลบยี่สิบสี่นะคะ ได้ยินคุณครูไหม ใครก็ได้สักคนหนึ่งตอบครูว่าได้ยินครูไหมคะนี่
ได้ยิน
โอ้ได้ยินอยู่นะเออ
ค่ะ
โอเค
ได้ยิน
นะ อ่านต่อไป รูทหกคูณรูทยี่สิบสี่ อ่ะรูทหกคูณรูทยี่สิบสี่ภายใต้ square root คูณกันเลยนะ ก็จะเป็นรูทของหกคูณกับยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่คะ แยกออกนะคะ นักเรียนเห็นแบบนี้นักเรียนแยกออกยี่สิบสี่นี่คือหกคูณสี่อีกนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็เป็นหกคูณหกคูณสี่ หกสี่ยี่สิบสี่ มีสองตัวดึงออกหนึ่งตัว และส่วนและสี่นี่ก็คือดึงได้สองเนาะ เพราะฉะนั้นสองหกก็เป็นสิบสองนะคะคำตอบข้อนี้ก็เป็นสิบสอง อ่ะต่อไปข้อสี่นะคะ รูทยี่สิบสี่หารรูทหก ภายใต้รูทคูณหารกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูทของยี่สิบสี่หารหกก็คือส่วนหก ครูถามว่ายี่สิบสี่หารหกได้เท่าไหร่ หกคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ หกคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ หกสี่ยี่สิบสี่เนาะหกสี่ยี่สิบสี่นะคะ
หกสี่
เพราะฉะนั้นแล้วอะไรคูณกันได้สี่เอ่ย ก็คือ สองเนาะ เพราะฉะนั้นก็ดึงออกเป็นสองนะคะคำตอบก็คือสอง ต่อมา สามหกเป็นร้อยละเท่าใดของร้อยยี่สิบนะคะคำว่าร้อยละเท่าไหร่ก็คือต้องคูณร้อยใช่ไหมก็เป็นสามหกส่วนร้อยยี่สิบคูณร้อยนะคะ ตัดทอน ศูนย์ตัดศูนย์นะคะสิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสามเป็นสามสิบหกก็จะเหลือสามคูณกับสิบ สามคูณสิบเป็นเท่าไหร่ สามคูณสิบเป็นสามสิบโอเค ต่อไป ร้อยห้าสิบเป็นร้อยละเท่าใดของสามสิบ โอ้ยไม่ใช่พูดผิดร้อยห้าสิบเป็นร้อยละสามสิบของอะไรนะคะอ่ะร้อยห้าสิบ เป็นร้อยละสามสิบแสดงว่าเป็นนี่คือเครื่องหมายเท่ากับนะคะเป็นร้อยละสามสิบการหาร้อยละก็คือคูณด้วยหนึ่งร้อยของอะไรของคือตรงนี้แหละนักเรียนของคือตรงที่เราต้องการหาตรงนี้ แทนค่าไว้เป็น x ก็ได้นะคะเราก็แก้สมการหานะ แก้สมการหา จากคูณย้ายทำอะไรเอ่ยคูณหนึ่งร้อยนี่ย้ายทำอะไร ย้ายไปหารสามสิบ สามสิบหารร้อยนะคะ เอาร้อยห้าสิบตั้งไว้ก่อนส่วนด้วย x ทำให้มันเท่ากันตัวบนทำให้เท่ากันตรงนี้ สามสิบทำยังไงเท่ากับร้อยห้าสิบสองฝั่งมันเท่ากันจริงไหมสองฝั่งสองฝั่งนี้มันเท่ากันทำข้างบนให้มันเท่ากันซะนี่ทำข้างบนให้เท่ากันสามสิบสามสิบคูณอะไรเป็นร้อยห้าสิบ สามสิบคูณอะไรคะเป็นร้อยห้าสิบ สามห้าเท่าไหร่คะ สามห้าสิบห้าเนาะคูณห้าข้างบนก็ต้องคูณห้าข้างล่างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วร้อยห้าสิบส่วน x เท่ากับร้อยห้าสิบส่วนด้วยร้อยคูณห้าก็เป็นห้าร้อยแสดงว่าถ้าข้างบนเท่ากันแสดงว่าข้างล่างก็เป็นยังไงกันคะสองฝั่งมันเท่ากันแบบนี้ ถ้าข้างบนมันเท่ากันร้อยร้อยห้าสิบเท่ากับร้อยห้าสิบข้างล่างก็คือ x กับห้าร้อยแสดงว่า x ก็เป็นอะไรคะ x ก็เป็นห้าร้อยจริงไหม อ่ะเพราะฉะนั้นร้อยห้าสิบนะคะเป็นร้อยละสามสิบของห้าร้อยนะคะคำตอบห้าร้อย มีใครไม่ทันไหม อ่าต่อไปนะคะ การคูณกระจายนะคะอันนี้คือแยกตัวประกอบไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะเรามาดูข้างใน อ่ะ x สาม x คูณ x เป็นเท่าไหร่เอ่ย สาม x คูณ x เป็น
สามเอ็ก
อ่า สาม x กำลังสอง สาม x คูณสอง สาม สองเป็นเท่าไหร่
สามสอง
สาม สองเป็น
หก
หกนะคะเป็นบวกหก หก x อ่า หนึ่งคูณ x ก็เป็น หนึ่ง x บวก หนึ่ง x นะคะและหนึ่งคูณสองก็เป็นสองนะคะบวกสอง รวมเลขกันตัวที่รวมได้ก็คือ หก x กับ หนึ่ง x เนาะเป็น สาม x กำลังสองบวก เจ็ด x นะคะ บวกสองนะ อ่ะต่อไปให้แยกตัวประกอบออกนะคะ x กำลังสองลบ สี่ x ลบ เจ็ดสิบเจ็ด สิ่งที่ทำได้นักเรียนเห็นไหมอันนี้เขาให้มาให้ก่อนหน้าและมันง่ายกว่าสิ่งที่เราทำอีกนะคะอันนี้ลบสิบเอ็ดคูณอะไรกลายเป็นลบเจ็ดสิบเจ็ดคะ ลบสิบเอ็ดคูณอะไรกลายเป็นลบเจ็ดสิบเจ็ด คูณด้วยบวกเจ็ดเนาะคูณด้วยบวกเจ็ดแล้วก็มี x ใส่เข้าไป เสียงอาจจะวุ่นวายหน่อยนิดนึงนะ เอาเทปูนนะคะ ต่อไป ไปนะคะ x กำลังสองลบ ยี่สิบเอ็ด x บวกร้อยแปดร้อยแปดเหมือนเดิมเลยเก้าคูณอะไรเป็นร้อยแปดเอ่ยลบเก้าคูณอะไรเป็นร้อยแปด
สอง
อ่าต้องสิบสองเนาะทีนี้ลบต้องคูณลบนะคะก็จะกลายเป็นบวกลบคูณลบเป็นบวกก็เป็นลบสิบสองนะคะแล้วก็ใส่ตรงนี้เป็น x นะคะ จบนะถึงข้อเก้า วันนี้น่าจะทำแค่คณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะคณิตศาสตร์พื้นฐานครู ให้มันเหลือมันเหลือกี่ข้อสี่ข้อหรือเปล่าคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ใช่ไหม อ่ะต่อไป จงหาพื้นที่ผิวด้านบนและด้านล่าง หาพื้นที่ผิวด้านบนอ่ะดูก่อนนะคะด้านบนด้านบนคือตรงนี้ เห็นไหมสีม่วงอันนี้ด้านบนนะคะก็คือที่มองมาจากข้างบนเนี่ยอันนี้คือพื้นที่ผิว และด้านล่างหาด้านบนก่อน นักเรียนจำเลขชุดตรงนี้ได้ไหมอันนี้คือสามนะ อันนี้สี่ตรงนี้คือสี่ถามว่าตรงนี้เท่าไหร่ รู้ปวดฉี่แล้วคะแป๊บนึงนะคะนักเรียน อ่ะอันนี้สามสี่ มาแล้วนะคะ สามสี่แสดงว่าด้านตรงข้ามตรงนี้ห้าจำเลขชุดนี้ได้ไหมพิทาโกรัส อ่าได้ครับ เล่นและเก็บนะ สามสี่ห้าตัวนี้สิบนะคะตรงนี้ก็สิบตรงนี้ก็สิบนะคะเพราะฉะนั้นสิบห้าตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ ตรงนี้เป็น สิบห้าก็เป็นห้าสิบนะคะด้านบนตัวนี้ ส่วนตัวนี้ ตัดไปแล้วสามนะ แสดงว่าตรงนี้ก็คือเก้า อ่ะเก้าคูณสิบตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย พื้นที่ เก้าคูณสิบเป็นเก้าสิบนะคะ เพราะฉะนั้นด้านบน จงหาพื้นที่ด้านบนนะคะ ด้านบน ด้านบนก็จะรวมกันห้าสิบกับเก้าสิบรวมกันเป็นร้อยสี่สิบนะคะ ส่วนด้านล่างด้านล่างตอบง่ายๆเลยด้านล่างด้านล่างคือพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม มองให้เป็นสามมิติมองให้ทะลุนะคะ คือตรงนี้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิบสองคูณกับสิบ สิบสองคูณสิบเป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบสองคูณสิบเป็นเท่าไหร่คะ ด้านล่างสิบสองสิบเป็น สิบสองสิบเป็นร้อย ยี่สิบนะคะ อินเทอร์เน็ตครูยังอยู่ไหมเนี่ย นักเรียนช่วยมีปฏิสัมพันธ์กับครูด้วยค่ะหรือว่าวันนี้วันเสาร์นักเรียนหยุด นักเรียน อ่ะต่อไป สองรูปนี้เท่ากันทุกประการหรือไม่ เพราะเหตุใด ได้ครับเอาทีละอันสิคะจะแกะหมด อย่าหายนะ ไปต่อ อย่าหายเด้อ อ่ะ ตรงนี้หกสิบนะคะอันนี้ก็นักเรียนรู้อยู่แล้วมุมฉากนี่เก้าสิบใช่ไหมคะถ้าตรงนี้สี่สิบตอนนี้รวมกันก็เป็นเท่าไหร่แล้วเก้าสิบกับสี่สิบก็เป็นร้อยสามสิบจริงไหม ร้อยสามสิบทำยังไงให้ร้อยสามสิบรวมกันเป็นร้อยแปดสิบคะแสดงว่าอีกมุมนึงเท่าไหร่คะ ร้อยแปดสิบลบร้อยสามสิบเหลือเท่าไหร่คะ
ห้า
เหลือห้าสิบใช่ไหมมุมนี้คือห้าสิบคุณครูถามว่าตรงนี้มีหกมีหกสิบเท่ากับห้าสิบไหมเนี่ย
ไม่
ไม่มีแสดงว่าสองรูปนี้เท่ากันทุกประการไหม
ไม่
ไม่นะคะเพราะมุมไม่เท่ากันแล้วนะคะไม่เท่ากัน นะคะ ไม่เท่ากันเนาะเพราะมุมก็ไม่เท่าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่เท่ากันหรอกนะ อ่ะต่อไปข้อสิบสอง ห้องเรียนห้องหนึ่งมีสี่สิบเจ็ดคน ถ้ามีนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงอยู่สี่สิบเอ็ดคนนะ ทั้งหมดนี้มีสี่สิบเจ็ดนะ ชายมากกว่าหญิงอยู่สิบเอ็ดสมมติว่า สมมตินะคะว่าหญิงเนี่ยผู้หญิง หญิงมี x คนผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอยู่สิบเอ็ดแสดงว่าผู้ชายก็จะเป็น x บวกสิบเอ็ดจริงไหม เขาถามว่าห้องนี้มีนักเรียนหญิงกี่คนแต่เขาบอกว่าทั้งหมดนี่รวมกันเป็นสี่สิบเจ็ดนักเรียนต้องเอานักเรียนหญิงกับนักเรียนชายมาทำอะไรกันคะ เอาหญิงกับชายมาทำอะไรกัน
รวม
สวัสดีค่ะ เอาหญิงกับชายมาทำอะไรกันคะ มารวมกันเนาะให้ได้เท่ากับสี่สิบเจ็ด x บวกกับ x บวกสิบเอ็ดเท่ากับสี่สิบเจ็ด สิบหกโล x บวก x เป็น สอง x นะ สอง x บืนเท่ากับสี่สิบเจ็ด จากสิบเอ็ดย้ายจากย้ายข้างจากสิบเอ็ดจากบวกอยู่ย้ายทำอะไร ย้ายแห้ง
ลบ
ย้ายเป็นลบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดลบสิบเอ็ดเหลือเท่าไหร่ สี่สิบเจ็ดลบสิบเอ็ดเหลือสามสิบเท่าไหร่คะ
เหลือ สามสิบหก
สามสิบหกเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว สอง x เป็น สามสิบหก x เดียวเป็นอะไรเอ่ย
เอ็กเดียวเป็นสาม
สองคูณอะไรเป็นสามสิบหก
เอ็กเดียว
คูณสิบแปดนะคะสิบแปด สองเป็นสามสิบหกแสดงว่านักเรียนผู้หญิงนี่ x นี่ก็นักเรียนผู้หญิงเป็น x นะคะก็คือสิบแปดคนส่วนนักเรียนชายนี่สิบแปดบวกกับอีกสิบเอ็ดก็เป็นยี่สิบเก้านะคะรวมกันห้องนี้ก็มีสี่สิบเจ็ดพอดีเนาะ แบบนี้นะคะอืม อ่ะสามข้อสุดท้ายกำหนดรูปสี่เหลี่ยมคางหมูจงหามุม x นักเรียนเส้นขนานใช่ไหมคะสมบัติของคางหมูคือด้านตรงข้ามกันหนึ่งคู่นะหนึ่งคู่มันจะขนานกันมีสัญลักษณ์อยู่ว่าขนานถ้าขนานปุ๊บมีเส้นตรงมาตัดมุมภายในข้างเดียวกันรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย มุมภายในข้างเดียวกันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะก็เป็น x บวกห้าสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นแล้ว x นะคะก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบย้ายไป ไม่ใช่ย้ายสิเอาห้าสิบห้าจากบวกย้ายไปลบนะคะ มาลบหนึ่งร้อยแปดสิบออกนะได้เท่าไหร่คะร้อยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบลบห้าสิบห้าได้
ร้อย
ได้ร้อยเท่าไหร่คะ ได้ร้อย ร้อยอะไรคะ น้านุ่นน้านุ่นตอบเลยน้านุ่น
สาม
ยังก่อ
ได้ร้อยเท่าไหร่ ตอบได้เท่าไหร่ร้อยแปดสิบลบห้าสิบห้า
ร้อยสามสิบห้ากันวะ
ร้อยสามสิบไม่ใช่แล้ว ร้อยแปดสิบลบห้าสิบต้องได้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยหยัง
ต้องได้ร้อยเท่าไหร่
ครูว่าเท่าใดก่อ
ร้อยแปดสิบลบห้าสิบห้า
ยี่สิบห้า
ร้อย อ่าร้อยยี่สิบห้านะคะ อันนั้นนุ่นมองไม่เห็นโจทย์ครูบอก หรือมันมัว
มองหัวกำลังคืน
กำลังคืนโอ้ อ่ะต่อไปข้อสิบสี่นะคะ จงหาค่า x นี่แหละกำหนดให้ y นักเรียน y ใช้สกาแดงนะคะ y เท่ากับ สี่ x ลบเจ็ด แทนค่า y ด้วย สาม x อ่ะตัวนี้ y ใช่ไหมคะแทน y ด้วย สาม x ก็ใส่ สาม x เข้าไปเท่ากับ สี่ x ลบเจ็ดอ่ะย้ายตัวแปรไปหาตัวแปรนะคะครูจะย้าย สี่ x ตั้งไว้นะ สาม x จากบวกอยู่ย้ายไปลบนะคะลบ สาม x และลบเจ็ดจากลบอยู่ก็ย้ายมาอีกฝั่งเป็นบวกเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดเท่ากับ สี่ x ลบ สาม x เหลือกี่ x คะ สี่ x ลบ สาม x เหลือกี่ x
เหลือหนึ่งเอ็ก
สี่ x ลบ สาม x เหลือกี่ x Hello สี่ x ลบ สาม x เหลือกี่ x
เหลือเอ็ก
เหลือ x เดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว x เท่ากับเจ็ดเนาะจงหาค่า x นะคะ x เท่ากับเจ็ด ต่อไป กำหนดให้ x เท่ากับ สี่ y บวกสามและแทนค่า y ลงไป y เท่ากับสิบลบสิบเอ็ดส่วนห้านักเรียน แทนค่า y ลงมานะคะก็เป็นสี่คูณกับลบสิบเอ็ดส่วนห้า บวกสามนะคะ x อ่ะคูณเลข อ่ะคูณปกติเลยนะคะสี่คูณลบสิบเอ็ดก็เป็นลบสี่สิบสี่นะคะส่วนห้าบวกสามเนาะ อ่ะ x ถ้าทำแบบนี้นะคะ เราทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะ อันนี้สามส่วนที่หนึ่งอยู่นะคะ ก็คูณห้าเข้าไปคูณบนคูณล่าง ลบสี่สิบสี่ส่วนห้าบวกห้าสามเป็นเท่าไหร่ ห้าสามสิบห้าส่วนด้วยห้าคูณหนึ่งเป็นห้านะคะ ลบสี่สิบสี่บวกห้าบวกสิบห้าลบสี่สิบสี่บวกสิบห้าได้ลบยี่สิบเก้านะคะ ทันไหม สองสามสี่นะเยอะลบยี่สิบเก้านะคะ แล้วก็ส่วนด้วยห้าอืมประมาณนี้นะคะ เอาแค่เพิ่มเติมเนาะวันนี้นะคะ พื้นฐานครูขอติดไว้เนาะ เดี๋ยวครูจะไปช่วยเขาทาปูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไปช่วยหรอกไปดูนะคะ ขออนุญาตนักเรียนนะคะ พักผ่อนเนาะ โอเคไหมคะ สวัสดีค่ะ แต่สอนออนไลน์คาบหนึ่งค่ะ โอเคนะคะ
หนูขอเบิ่งขอสิบกับขอสิบเอ็ดหน่อยค่ะ กับขอสิบสอง
ข้อสิบกับข้อสิบ ข้อสิบกับข้อสิบเอ็ดกับข้อสิบสอง สิบ
ทำอะไร
สอนออนไลน์
ตัวนั้นตัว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 ขาตัวผู้ขางไว้นะคะ
สิบ ตัวครูค้างไว้ อันนี้ค้างไว้ก่อนใช่ไหม อันนี้ข้อสิบมีสองคำตอบ ด้านบนคือร้อยสี่สิบกับด้านล่างร้อยยี่สิบพื้นที่นะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้ อันนี้เขาเอากี่คิว
สาม
สาม มีงบเหรอ
ก็เงินเงินนอกที่เดี๋ยวคืนมาจากเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ
หนังสือบอกอ๋อ ก็
ใช่
ไปให้คุ้ม
ก็เงินที่น้าเบิกเบิกมาแทนตัวที่เราเทไปก่อนรอบนั้นไง
อ๋อแล้วก็หนูไปซื้อของร้านแก้วฟ้าเขาบอกว่า คืนเขาหน่อยนะเขาบอกเขาจะส่งหนังสือเขาจะส่งหนังสือถึงโรงเรียนเขาว่า
จะ ถ้าจะเคลียร์ ไม่ไม่จะเคลียร์อยู่เงินเพิ่งเข้าไง
อ่า อ่าอ่า
บอกบอกเขาว่าเงิน
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะบอก
เงินเพิ่งเข้า กำลังเคลียร์
อ่าฮะ
อะไรลูก ทำไมเก่งจังเลยกลายเป็นคนเก่งแล้ว
เอาอันนี้ไปจากไหน
ซื้อครับ ซื้อจากอินเทอร์เน็ต
ทำไมหล่อจังเลยเนี่ยปีเตอร์หล่อมากเลยนะ
ขอบคุณครับหน่อย ขอบคุณครับ
ทำไมน่ารักจังเลยมาที่ก่อนอีกทีมาคนเก่งทำ
ไหมเสร็จไหม
ทำไมหล่อขึ้นเยอะเลย
ปอย รอไหมรอไหมให้คนรูปหล่อ
เสร็จหรือยังวิจัยที่ตอนเรียน
ใจของเทอมที่แล้วอ่ะ
แล้วล่ะค่ะ
อยู่ทางโน้นค่ะ คนมาตั้งผิดที่เฉย
ไหน
แล้วแล้วเนาะ โอเคนะคะ งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ ออกได้เลยนะคะ